ว่าถึงมามุกดาหาร
ใช่โอเค
เอ่อ ทำไมถึงลงประกวดเวทีมุกดาหารใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่เลี้ยงบอกให้ลง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คือจริงๆแล้วอ่ะไออยากได้ช่วงเวลาประกวดประมาณเดือนกุมภาเพราะว่าอยากจะเตรียมตัวหลายๆอย่างให้เราพร้อมจริงๆ แล้วก็มุกดาหารประกวดตอนนั้น บวกกับ พี่ดีหนุ่มอ่ะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็น่ารักมากๆ คืออยากมีโอกาสร่วมงานกับพี่หนุ่มค่ะ
อ่าฝากถึงพี่หนุ่มนิดนึงเนาะพี่หนุ่มชัยภูมินั่นเองค่ะ
พี่หนุ่ม ฝากตัวด้วยนะคะพี่หนุ่ม
ไอ้ว่าเห็นตะกี้แอบกระซิบนิดนึงเห็นพูดถึงว่าตอนเด็กเคยมีมีคนมาล้อมีปมอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือ
ยังไงเอ่ย
แบบว่าคือตอนเด็กๆอะหนูหัวเถิกตาตีปากใหญ่แล้วมันเหมือนเป็ด
อ๋อ อ๋อ
เออทุกคนก็จะแบบว่าเรียกเป็ดเป็ดเป็ดตั้งแต่อนุบาลเลยจนถึงมัธยมขนาดย้ายลูกโรงเรียนเลยนะย้ายโรงเรียนตลอดขึ้นอนุบาลประถมมัธยมย้ายทุกคนเรียกชื่อเดิมหมดเลย แล้วเป็นปมในใจว่าแบบว่าเราแบบ เมื่อก่อนมันมีคำว่าเป็ดขี้เหร่ เราก็เลยแบบโหเสียใจมากรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยแต่พอถึงวันหนึ่งอ่ะเราก้าวผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะความสวยมันมีหลายแบบมากคือความสวยไม่ได้มีแค่แบบที่เราเห็นมาโดยตลอด เราเองก็สวยทุกวันนี้เรามองตัวเองในกระจกตอนเช้าหน้าตาบวมๆผมยุ่งๆเฮ้ยมึงสวยอ่ะ <laughs> สวยเธอสวยเราออกกำลังกายเหนื่อยๆเรามองหุ่นเฮ้ยสวยหน้าก็สวยหุ่นก็สวยเธอสวยจนตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจแล้วแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เรากลัวคือการลงประกวดเวทีทุกเวทีเลยเรารู้สึกว่าบางครั้งอะความพ่ายแพ้มันบั่นทอนความรู้สึกตัวเองแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงประกวดเลยสักงานแต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะตอนนี้แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ลองออกมาจากความกลัวนั้นน่ะเราเมื่อไหร่เราจะก้าวผ่านมันถ้าเราทำให้มันดีที่สุดต่อให้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเราก็ภาคภูมิใจกับมันอยู่ดี
สวยจริงสวยจริง
ใช่ค่ะนี่คือเหตุผลที่แบบว่าสักครั้งในชีวิตขอลงประกวดมิสแกรนด์ค่ะ
โอเคเหตุผลที่ดีมากแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่มิสแกรนด์มุกดาหารเนาะ
เจอกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากตัวด้วยนะคะ